แบบว่าอยากมีแฟนถ่าย vlog
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Ganglookmoo นะคะ วันนี้
แข่งลูกหมู
<laughs> เราจะไปกันที่
เดี๋ยวจะไปธันเดอร์โดมกันครับ
คอนเสิร์ตของ
Only Monday นะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่า
โอลี่
We เอาเฮ้ยน้องนัดกันหน่อยไหมเนี่ย
เอาเหรอ เอาหนึ่งสองสาม We are only Monday ค่ะ
We are only Monday
ก็เช้านี้เราเริ่มต้นกันตั้งแต่7 โมงเช้านะคะ เป้าหมายแรกก็จะไปบ้านแม่กันก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปหากินข้าวกันนะคะ หิวหรือยัง
โคตรหิวเลยอยากกินกาแฟมาก
เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ เย้
ไอ้คนอย่างเธอก็ไม่ได้สนอยู่แล้วนี่เมื่อคนอย่างฉันยังไงก็รักเธออยู่แล้วนี่เธอถึงได้หลอกฉันเธอถึงได้หลอกกันเพราะว่าฉันยังไงก็ยอมเธออยู่ดี ไอ้คนอย่างเธอก็ไม่ได้แค่อยู่แล้วนี่เมื่อคนอย่างฉัน
เหมือนหมูจริงนะ
เอาแก๊งลูกหมูก็ต้องเหมือนหมู
จ้าเอ๋ อันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อยู่เกือบถึงบ้าน5 นาทีกว่าแล้วนิดเดียว
เรามาแวะ เติมพลังกันก่อน
กาแฟ อเมริกาอุ้ยดิ คัดเอาใหม่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อเมริกาโน่ไม่หวานเลยแก้วหนึ่ง
อ่า โอ้ พร้อมไหมยังคะ
ไม่รู้ฟ้าที่ไหม
วันนี้คือแบบว่า เต็มที่เลยไหม
ฉัน ต่อจากนี้เธอไม่ต้อง
คือเราฟังเพลงนี้
เพลงเดียว
เลยเพลงเดียวกลับเลย
เพลงเดียวถ้าสมมติว่าเขาเล่นเพลงแรกก็กลับเลย
กลับเลย เย้ ตอนนี้ก็ มาถึงบ้านแม่แล้วค่ะ ตอนนี้กี่โมงนะ
10:40
แล้วเดี๋ยวเราต้องออกจากบ้านแม่กี่โมง
เที่ยง
ออกเที่ยง
ไม่เอาดีกว่าออกสักเที่ยงครึ่งแล้วกันเพราะว่าจากตรงนี้
This area has
อืม
ไซน้อยไปปากเกร็ด
very high temperatures,
ครึ่งชั่วโมงโ
reaching up to
อ๋อครึ่ง
ดย
129
ชั่วโมง
ประมาณ
degrees,
โอเค แล้วเดี๋ยวเรากินข้าว
and the landscape is extremely dry,
เราลงทะเบียน ตอน2 โมง
อืม
making it one of the hottest places on the planet.
แล้วเราต้องไปซื้อ
ไปซื้อเสื้อเดี๋ยวให้ดู
อ่ะ
เสื้อหมวกสวยมาก
คือต้องซื้ออะ
คือต้องซื้อแน่นอน
ไม่ซื้อได้ไงอะ
ไม่ได้ไม่ซื้อถ้าไม่ซื้อคือมาไม่ถึง รอดู มีเลยเหลือจัดหมดอะมีไซส์ตัวเองซื้อหมดอะ
อืม
Exploring Erta Ale is a great challenge for
รอเลยเจอกัน
ตอนนี้นะคะแล้วก็ถึงที่ธันเดอร์โดมแล้วนะคะ
visitors.
ตอนนี้กี่โมงบ่าย 2ป่ะ
เออ เลทด้วยเนี่ย
คือแบบว่า รถติดมาก แล้วก็หาที่จอดรถยากมาก ตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าจะไปดูเสื้อทันไหมลงทะเบียนอีก
โอ้เสื้อหมดแล้วแน่เลยอ่ะ ซิงอ่ะ
มีลุ้นมีลุ้น
โอ้ดูคนดิ ตอนนี้เราก็ได้เสื้อมาแล้วนะครับ แต่อย่างที่แอบเสียดายหมวกตอนแรกคิดว่ามันจะสวยกว่านี้เนาะแต่ว่า ไม่โดนเท่าไหร่ เลยได้เสื้อมาสองตัว
แต่ว่าได้เสื้อสองตัว
โคตรโคตรโคตรจะฟินอ่ะ
ฟินมาก
เมื่อกี้ตอนเดินไปเข้าน้ำได้ยินเพลงไม่ต้องมาอันนี้ไม่ขนาดไม่ได้เล่นสดนะเปิดเฉยๆโอ้โหเฮีย
ตื้นตันอะ
แบบใจมันจะหลุดออกมาจากอกอ่ะ
ความสุขจะล้นออกจากปาก
คือวันนี้บอกเลยว่าแบบเดือด แน่นอนอ่ะชัวร์ป้าบ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูสำหรับคนที่ไม่ได้มา สัญญาได้ไหมว่าจะเป็นหมูจูให้อ่ะ
ไม่อะ
แต่
เรามันเรียวๆอยู่แล้วไง
ไม่เอา
เขาไม่เอา
ไปถ่ายข้างหน้าจะได้เข้าแล้วก็ไปถ่ายข้างใน เจ๊
เรากำลังจะ เข้าไป แล้ว เย้เข้ามาแล้ว
ตอนนี้แบบ บอกได้เลยว่าอยู่หน้าสุดอ่ะแบบหน้าจริงๆอ่ะ
โคตรเด็ดอ่ะ
เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตว่ามันใกล้ขนาดไหน
คิดถึงเธออยู่ทุกครั้ง คิดถึงเธออยู่ทุกวันแต่ฉันคงทำได้แค่เสียใจ
คอนเสิร์ตจบแล้ว
เหนื่อยมาก
ไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง
โคตรดี ได้เพื่อนด้วย เดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะทุกคน
เจอกัน คอนเสิร์ต
ที่แพ็ค
รอบสองที่ Impact ที่พี่บอก บ๊ายบาย